เธอเธอทำอะไรอ่ะ
กินมาแล้วโกถ่ายทำไมเราอะไร
อะไร
ทำไมมาให้ทำไมถ่ายทำไมเนี่ย
อร่อยไหม
ก็อร่อยอร่อยดี นี่มาดอกบัวคู่ มาทำข่าวมาถ่ายรายการ The People Show พอดีว่าที่ดอกบัวคู่อ่ะเขาแจกอาหารเจทุกปีขอกินให้หมดแป๊บหนึ่งได้ไหม
เดี๋ยวค่อยกิน
รู้ไหมร้านนี้นี่ไปยืนคุยกับอาเฮียเขามาอยู่อาเฮียเจ้าของร้านปาท่องโก๋เขาพูดให้ฟังว่าเขาขายมาตั้งแต่ยังไม่มีดอกบัวคู่เลยแต่ว่าวันนี้เขาโดนเหมามาให้แบบแจกอาหารเจอะไรเงี้ยคือทุกปีอ่ะที่มีเทศกาลเจอ่ะดอกบัวคู่เขาก็จะเป็นเจ้าภาพเว้ยในการแจกอาหารเจหลายๆอย่างปีนี้มีโควิดใช่ป่ะเขาก็ยังแจกแล้วได้ยินว่าแจกเยอะกว่าเดิมด้วยจ้าเดี๋ยวไปเอาข่าว People Show มาให้ดูเดี๋ยวเอาฟุตมาให้ดูเลย
Okay.
ก็คืออาม่าหรือว่าเจ้าของเนี่ยคือเขาก็เรียกกันว่านายแม่พอดีเรามาบ่อยหรือว่ามีความสนิทสนมกับที่นี่เนี่ยก็เลยเรียกท่านว่าอาม่านะอาม่าจัดมาเก้าปีแล้วกับเทศกาล เจก็คือแจกเจเป็นประจำอย่างเงี้ยนะทุกปีคนก็แน่นอย่างงี้ทุกปีจะเห็นภาพเลยนะคนต่อแถวยาวไปสุดคืออันเนี้ยติดไปถึงหน้าประตูสวนหลวงรเก้าเลยนะเดี๋ยวเอาภาพบรรยากาศมาให้ดูเดี๋ยวไปดูแล้วกันไม่พูดอะไรมากอร่อยแล้วก็อิ่มแล้วก็จะให้ดีก็รักษาศีลในช่วงกินเจด้วยนะเก้าวันนี้เนี่ยอะไรนะ
กินบุญอิ่มใจด้วย
ใช่ค่ะอิ่มบุญอิ่มใจด้วยค่ะคุณโป้งพูดถูกนะคะขออนุโมทนากับอาม่าแล้วก็ทุกๆท่านที่กินเจแล้วก็ถือศีลในช่วงกินเจนี้นะของกินอร่อยเดี๋ยวจะไปกินแล้ว